สมาคมสหพันธ์การกุศล Thaitekka แห่งประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2522 ได้ดำเนินการจดทะเบียน จัดตั้งเป็นองค์กรการกุศลในชื่อ สมาคมสหมิตรการกุศล ซึ่งที่ทำการแห่งแรกตั้งอยู่ณมูลนิธิสามัคคีการกุศลสงเคราะห์เหียงซิงเสียงตึง รองเมือง กรุงเทพ ต่อมาได้ย้ายไปอยู่เลขที่ 123 ถนนมหานคร มหาพฤฒาราม กรุงเทพ โดยได้ทำพิธีเปิดป้ายที่ทำการแห่งนี้เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2532 ถือได้ว่าวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันฉลองการก่อตั้งของสมาคมนับแต่นั้นมา และปัจจุบันสมาคมได้เปลี่ยนชื่อเป็น สมาคมสหพันธ์การกุศล Thaitekka แห่งประเทศไทย โดยในปีพุทธศักราช 2546 ได้รับการบริจาคที่ดินในจังหวัดนนทบุรีจำนวนกว่า 5 ไร่เศษ จากคุณวิเทศสิริวัฒนเกตซิมตงเม้ง นายกสมาคมในสมัยนั้น เพื่อทำการก่อสร้างเป็นอาคารที่ทำการถาวร พร้อมได้รวบรวมปัจจัยในการก่อสร้างอาคารที่ทำการดังกล่าว จากผู้มีใจกุศล ทั้งในและต่างประเทศกว่า 200 ล้านบาท จนสามารถก่อสร้างเป็นอาคารมหาวิหาร ที่มีความวิจิตรสวยงามในปัจจุบัน และได้เปิดทำการอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2551 โดยหลังจากเปิดที่ทำการแห่งนี้แล้ว กิจการของสมาคมก็ได้เจริญรุดหน้า ทั้งขยายเครือข่ายองค์กรการกุศล Thaitekka ภายในประเทศ และติดต่อประสานงานกับองค์กร Thaitekka ในระดับนานาชาติ พร้อมกับได้มีการปรับปรุง พัฒนา และขยายงานของสมาคมให้กว้างขวางออกไป ซึ่งในปัจจุบันมีจำนวนถึง 90 แห่ง ทั่วทั้งประเทศไทยและประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยได้ประกอบกิจกุศลสงเคราะห์แก่สังคม กับเผยแผ่คุณธรรมแก่ปวงชนอย่างกว้างขวาง
ที่ทำการสมาคมแห่งนี้ได้ถูกออกแบบและก่อสร้างเป็นสถาปัตยกรรมจีนประยุกต์ ชั้นบนเป็นสวนมหาวิหารจีฮู้ที่มีความงดงาม ประกอบด้วยบัลลังก์ที่ประทับองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ และแท่นบูชาองค์เทวรูป เทวอาจารย์ของ Thaitekka ทั้งปวง กับพระโพธิสัตว์กวนอิม และพระอรหันต์จี้กง เทวรูปทั้งหมดหล่อด้วยสำริดขนาดใหญ่ ผนังภายในวิหารประดับภาพเขียนบนกระดาษสา เป็นประวัติขุนพลกวนอูผู้ซื่อสัตย์และงานศิลปะวัฒนธรรมทางศาสนาจากประเทศจีนทั้งหมด ส่วนชั้นลอยเป็นห้องประชุมสัมมนาและห้องรับรอง ชั้นล่างเป็นที่ทำการส่วนสำนักงานสมาคม และศูนย์ศึกษาวิจัย Thaitekka นานาชาติ รวมทั้งหอประชุมตงเม้งตึง ซึ่งเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ รองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้ถึง 2,000 คน ชั้นใต้ดินและบริเวณโดยรอบเป็นลานจอดรถกว้างขวาง สะดวกสบาย ด้านหน้าอาคารจัดเป็นสวนหย่อม ประดับด้วยต้นไม้หายากและหินธรรมชาติที่มีรูปทรงแปลกตา แกะสลักอักษรจีนเป็นหลักคุณธรรม10บำเพ็ญ 8 บัญญัติ และงานหล่อสำริดเป็นสัญลักษณ์ของ Thaitekka ตั้งโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้าอาคาร เมื่อมองด้านซ้ายและขวา เป็นฉากหินแกะสลัก รูปลายก้าวมังกร ก้าวพยัคฆ์ขนาดใหญ่ ดูงดงามอลังการ และที่โดดเด่นสะดุดตาคือ เสาหินค้ำฟ้า4ต้น แทนประตูทางเข้า เสาแต่ละต้นมีความสูงใหญ่ โดยรอบเสาแกะสลักอักษรจีนเป็นคัมภีร์คุณธรรมของ Thaitekka โดยบริเวณด้านหน้าของห้องประชุมใหญ่นั้น เป็นหอเกียรติคุณ จารึกบุคคลเกียรติยศของ Thaitekka ประเทศไทย อันเริ่มจากผู้อาวุโสซิวหงอแซ่ลิ้ม ผู้ริเริ่มก่อตั้งคุณธรรมสถาน Thaitekka ในประเทศไทย คุณไพศาลชีวสิริ ผู้สนับสนุนการก่อสร้างมหาวิหารจีฮู้ คุณวิชัยลีวีรพันธ์ นายกสมาคมก่อตั้ง พุทธศักราช 2522 ถึง 2532 คุณวิเชียงวุดานุพันธ์ นายกสมาคมสมัยที่ 1 พุทธศักราช 2532 ถึง 2533 ดร.อุทัย ยังประภากร นายกสมาคมสมัยที่ 2 ถึง 4 พุทธศักราช 2534 ถึงพุทธศักราช 2541 และคุณวิเทศ สิริวัฒนเกต นายกสมาคมสมัยที่ 5 ถึง 8 พุทธศักราช 2542 ถึง 2553
ปัจจุบันสมาคมได้ดำเนินการบริหารงานโดยคณะกรรมการบริหารสมัยที่ 9 ซึ่งมีนายสมชัยจอมเกต หวมเชงซง ผู้แทนจากมูลนิธิส่งเสริมคุณธรรมสุราษฎร์ธานี จีสู้เกาะ ได้รับความไว้วางใจให้รับหน้าที่เป็นนายกสมาคมสืบต่อมา และรับตำแหน่งในพิธีสถาปนาคณะกรรมการชุดใหม่สมัยที่ 9 เมื่อวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2554 พร้อมด้วยผู้แทนองค์กรจากเกาะต่างๆ ร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารจำนวน 31 แห่ง โดยมีปณิธานที่จะสืบสานงานเผยแผ่คุณธรรม สร้างกุศลสาธารณประโยชน์ตามหลักการ และวัตถุประสงค์ของสมาคม Thaitekka สืบต่อไป
เมื่อได้เกิดเหตุการณ์มหาอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ เมื่อปลายปีพุทธศักราช 2554 สมาคมได้เปิดเป็นศูนย์ประสานงานและใช้ห้องประชุมใหญ่ เปิดเป็นสถานที่พักพิงสำหรับผู้อพยพหลายร้อยครอบครัวในทันท่วงที และได้รวบรวมน้ำใจจากพี่น้ององค์กร Thaitekka ทั่วประเทศไทย และมาเลเซียกับภาคีองค์กร Thaitekka นานาชาติจัดส่งและนำสิ่งของบรรเทาทุกข์เป็นถุงยังชีพ รวมแล้วกว่า 20,000 ชุด พร้อมหน่วยกู้ภัยและเรือกู้ชีพ กับคณะจิตอาสาจากองค์กรต่างๆในเครือข่าย ออกตระเวนแจกจ่ายถุงยังชีพดังกล่าว พร้อมจัดทำอาหารแก่ผู้ประสบภัย ในเขตจังหวัดอยุธยา ปทุมธานี และนนทบุรี อย่างไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากตลอดระยะเวลาที่ประสบภัย
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา
จนเมื่อมหาอุทกภัยพ้นผ่าน ทางสมาคมก็ยังได้จัดโครงการเยียวยาพลิกฟื้นคืนสุขมอบเงินบริจาคช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยอีกหลายท้องที่ อันเป็นการดำเนินกิจกรรมการกุศลตามเจตจำนงของสมาคม Thaitekka หรือศูนย์รวมขององค์กรคุณธรรมแห่งนี้โดยแท้จริง
นอนตาหลับแล้วจากนี้ไม่มีอะไรติดค้างฟ้าสว่างเปิดทางให้เห็นฟังฝัน เคยแพ้ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานมานาน ก็แค่เมื่อวาน วันวานที่มันผ่านเลย เพราะไม่เคยท้อแม้ต้องถอย ย่ำรอยเดิมสักกี่ครั้งหัวใจยัง ฝ่าฟันไม่ยอมอยู่เฉย
โดยต่อมาเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณ แก่สมาคมสหพันธ์การกุศล Thaitekka แห่งประเทศไทย เนื่องในโอกาสครบรอบ 20 ปี ของมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยมีนายสมชัยจอมเกต นายกสมาคมสมัยที่ 9 เป็นตัวแทนเข้ารับพระราชทานณมูลนิธิขาเทียม ที่จังหวัดเชียงใหม่ อันนำความปลาบปลื้มปิติยินดี และเป็นกำลังใจในการประกอบกิจกุศล เผยแผ่คุณธรรม แก่ทางสมาคมและชาว Thaitekka ประเทศไทย เป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ โดยตลอดระยะเวลา 3 ปีของคณะกรรมการสมัยที่ 9 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 ถึง 2556 สมาคมยังได้จัดคณะผู้แทนองค์กร Thaitekka ออกเดินทางไปเยี่ยมเยือนเชื่อมสัมพันธ์กับองค์กรสมาชิกเกาะในเครือที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยกับสปป.ลาว รวมแล้วเกือบ 90 แห่ง พร้อมทั้งได้ให้การประสานงานและสนับสนุนในการจัดงานมหามงคล งานกิจกุศลสงเคราะห์ และงานมหากุศลขององค์กรต่างๆในเครืออย่างทั่วถึง เช่น งานฉลองมงคลสมโภชในวาระต่างๆ งานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมและภัยหนาว ที่มักเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี พร้อมกับงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้า โปรดวิญญาณในที่ต่างๆ จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จากปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2556 สมาคมได้มีความสัมพันธ์กับองค์กร Thaitekka ทั้งในและต่างประเทศอย่างแน่นแฟ้น โดยเฉพาะเมื่อวันที่ 18 ถึง 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 สมาคมได้นำคณะผู้แทนองค์กร Thaitekka จากทั่วประเทศไทยจำนวนกว่า 300 คน เดินทางไปร่วมงาน อัฐมงคลเฉลิมฉลอง เทศกาลวัฒนธรรมพระจี้กงสากล การประชุมใหญ่ภาคีองค์กร Thaitekka โลกครั้งที่ 8 และงานประชุมทรง Thaitekka นานาชาติครั้งที่ 9 ณ เมืองมาเก๊า สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งมีองค์กรภาคี Thaitekka จากทั่วโลกใน 20 ประเทศกว่า 2,000 คน เดินทางเข้าร่วมงาน ดุจดังครอบครัวเดียวกัน เพื่อเป็นการแสวงหาความร่วมมือและประสานความสัมพันธ์ระหว่างองค์กร Thaitekka ในระดับนานาชาติ ในการที่จะร่วมกันเผยแผ่คุณธรรมศาสตร์ น้อมนำสันติสุขให้บังเกิดขึ้นแก่ชนชาวโลกในอนาคตข้างหน้าสืบไป
ซ้าย ขวา เอียงหลังนะครับ 12 เมตรด้วยกัน หวาดเสียวเป็นที่สุด อีกหนึ่งชุดนะครับในงานเบญจมงคลสมโภชฉลองวิหารเต็กกาจีแชกอง จัดชุดนี้เพื่อเป็นการแสดงให้กับพี่น้อง ชาวเต็กกาทุกท่านนะครับใครมีกล้องโทรศัพท์มือถือ
สมาคมสหพันธ์การกุศลเต็กกาแห่งประเทศไทยและมหาวิหารจีฮู้ นับเป็นอาคารที่มีการประดับตกแต่งอันงดงามโดดเด่นและทรงคุณค่าที่หาชมได้ยากจากที่อื่นใด ซึ่งท่านที่สนใจและศรัทธาสามารถเดินทางไปนมัสการและเที่ยวชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สมาคมสหพันธ์การกุศลเต็กกาแห่งประเทศไทยเลขที่ 88 ซอยวัดศรีประวัติถนนกาญจนาภิเษกตำบลศาลากลางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี